จะว่าไปนะเมื่อวานฉันน่ะก็ไปตีกะหรี่มาตั้งสามร้อยหนุนแพ้ที่หายเลย
เฮ้ย เรามีปัญหาแล้ว
เฮ้ยมีอะไรเหรอ
จับได้ว่าในเซิร์ฟเรามีคนหนึ่งเป็นอาเบะไอโอ๊กอะไอโอ๊กมันเป็นอาเบะไม่ได้เนี่ยเออมันเป็นอาเบะเราต้องเนรเทศมันออกจากเซิร์ฟ
มีอะไร เหรอ ใครอะไอโอ๊คเหรอ นี่มัน โหไม่ได้แล้วอย่างนี้เพื่อทุกคนในเซิร์ฟเวอร์จะได้อยู่แบบตูดสบายแล้วต้องกำจัดมันแล้วเนี่ย
มันอยู่แก๊งนายด้วยเนี่ยมันอยู่แก๊งมินี่เนี่ย นายระวังจะโดนตุยตูดนะเข้าใจไหม
ใช่เสียตูดเลยเนี่ยพูดเฉยๆก็เสียแล้ว
โอ้ยเราต้องเฮ้ยนั่นไงมันนั่นไงโอ้โหแล้วรีบล่ามันเร็วโอ้โห ไม่ได้แล้วเฮ้ยมันขึ้นรถหนีแล้วมันขึ้นรถหนีแล้ว ใครยิงกูวะเนี่ยบีมอย่ายิงพี่ดิโอ้โหทุกคนเตรียมรถไปเตรียมรถเร็วไปเตรียมรถเลยโอ้โหไม่ได้แล้ว
เร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นมาขึ้นมาโดดขึ้นเร็วโดดขึ้นเร็วอัดกันเป็นปลากระป๋องเลยนี่แหละโอ้โหใครถีบกูอีกวะเนี่ยเร็วเร็วเร็วด่วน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 สายด่วนเร็วๆมันหนีไปไกลแล้วโอ้เราต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่งั้นจะมีคนแพร่เชื้อไม่งั้นมันจะแพร่เชื้อนี่นะมันอยู่แก๊งมีนี่นั่นไงชนมันเอ้ยมันรอดไปได้เฮ้ยมันไม่ได้แล้วมันชักอันตรายมากขึ้นทุกทีมันเหินโอ้บินไม่ขึ้นนั่งกันหลายคนเกินไปรถมันหนักเฮ้ยนั่นใช่ไหมนี่ใช่มันไหมเนี่ยไม่ใช่มันอยู่ไหนแล้ววะมันอยู่ไหนแล้ววะมันไปไกลแล้วมันไปที่ทะเลแล้วใช่ไหมอ้าวไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยไอ้นี่มาจากไหนเนี่ยนี่มันเด็กใหม่ไหนต้องเราฆ่าอาเบะเข้าใจไหมจะเด็กใหม่ทำอะไรกันเนี่ยเรากำลังไล่ล่าอาเบะเรากำลังไล่ล่าอาเบะนายก็ต้องมามีส่วนร่วมด้วยมามีส่วนร่วมด้วยนะเด็กใหม่นายต้องเข้าใจอ้าวไอเบะมันอยู่ที่วัดหรือเปล่าใช่นายเป็นอาเบะนายไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในวัดเข้าใจไหมแย่จริงๆหาตัวมันให้เจอนะไม่งั้นต้องมีคนคอเอ้ยยังไงเจอมันแล้วโอ้โห
เร็ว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 
นี่นายขับรถยังไงเนี่ยโอ้ยตายเถอะเร็วโอ้โหแต่ละคนนี่อยู่ในความอุ้ยกระโปรงรถอยู่ไปแล้ว <laughs> นี่เครื่องยนต์นี่เราเหยียบเครื่องยนต์ที่ร้อนระอุอ้าวไหนมันลองตามหาศพมันให้เจอเฮ้ยงั้นเราลงเลยเร็ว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 มันอยู่ในฐานเร็วเราต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลมไม่งั้นจะต้องมีคนเคราะห์ร้ายอีกแน่นอนใครๆก็สามารถเป็นอาเบะได้เราต้องไหนมันมันอยู่ข้างในนี่ใช่ไหมไหนอ้าวมันอยู่ไหนอ่ะอ้าวสวยแล้วฉันว่าแล้วใช่ไหมล่ะนายอย่ารับคนมั่วสินี่มันนายระวังคนในแก๊งนายจะเป็นอาเบะทุกคนนะนี่เตือนไว้ก่อนนี่เฮ้ยไม่ได้แล้ว
เอาละ
เราต้องตามล่าอาเบะกันสองคน
ไม่ได้ละเราต้องไปจัดการมันละ
ต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
มันขับรถพิวแล้วมันขับไปไหนของมันเนี่ย
มันเหิมเกิมมาก
มันอยู่ไหนของมันเนี่ย
ฉันเห็นมันแวบๆเนี่ยมันลงไปทางนี้แหละ
เห็นมันแวบๆเหรอมันขับ
ใช่ตามมันไป
มันอยู่อูหรือเปล่ามันจะเป็นตุ๋ยคนในอู
ต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งนี่แหละ
เราไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องรีบ
เราต้องตามล่ามัน
เราต้องแข่งกับเวลาไม่งั้นต้องมีคนเคราะห์ร้ายกลายเป็นอาเบะเหมือนมัน
ใช่ ผู้เคราะห์ร้ายจะเกิดขึ้นถ้ามันยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์นี้เราต้องกำจัดมัน
ใช่เราต้องกำจัดมันซะ
ใช่มันหรือเปล่ามันใช่มันหรือเปล่า
ไหนไปดูสิไม่ใช่
ไหน
นี่มัน
เฮ้ยมันใครเนี่ยโอ้ไอ้นี่นี่มันปลอมตัวได้นี่หว่า
ใช่ มันนี่
เฮ้ยมันประกาศในเซิร์ฟเวอร์แล้วมันจะตุยทุกคน
มันประกาศว่าอะไร
ไหนลองดูดิ
เฮ้ยมันประกาศว่าจะตุยตูทุกคนเอาแล้วไง
ไม่ได้แล้วเราต้องกำจัดมันแล้วมันอยู่ไหน
มันยิ่งอันตรายขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่ได้แล้วเฮ้ยเออ
มันใช่มันหรือเปล่า มันใช่มันหรือเปล่าอ้าว ไหนร่วงไปไหนอะ
นายขับรถชนต้นไม้
เหรอเราไม่รู้เนี่ยไปมาไปมา
อึ๊บ ไปต่อเลย
เราไม่กำจัดมันแล้วมันขับไปไหนมันใช่มันหรือเปล่า มันอยู่ไหนวะ
ตอนนี้
เราตุยตูดมัน
เรา จะเตรียมไล่ล่าอาเบะ
เอ้ยไม่ใช่ เราต้องกำจัดมัน
ใช่เมื่อกี้นายพูดว่าอะไรนะตุยตูด
แต่ข่าวมันอยู่หน้าอู
นายติดเชื้อมาหรือเปล่าเนี่ย
มันอยู่ไหนมันนี่ไงมันมันอย่าละได้กล้ากระทืบมันเร็วทืบมัน
เฮ้ยมันนี่ไงมันแป๊บอยู่ ฆ่ามันซะ
เราต้องกระทืบมันทำไมมันกระทืบไม่ลงมาโอ้มันถึกมากเลยจังหวะนี้เอ้ย
เฮ้ยทำไมอาเบะมันถึงอย่างนี้
อาเบะอาเบะโอ้โหมันยาลาเนกากระทืบมัน
ตี ฟันมันนี่
ทืบมัน
ร้อยคิดว่ามันจะหายแล้วนะเฮ้ยมันหายแล้วมันกลับเป็นไอ้หัวล้านเหมือนเดิมแล้วตอนนี้
เฮ้ยว่าไงเองโดนอาเบะครอบงำอ่ะ
โอเคยินดีด้วยตอนนี้นายหายจากโรคอาเบะเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยนายหายแล้ว
เข้าใจนะ
ที่ฉันเกิดอะไรขึ้น
อ๋อเมื่อกี้นายเป็นอาเบะนายไม่รู้ตัวเหรอนายยังพูดยาลาเนก้าอยู่เลยฉันได้ยินนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่นายโดนตุยตูด
เป็นอะไรที่แย่มากมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่า